เป็นพื้นที่ที่เกษตรกรดูแลรักษา ทำ ในระดับประเทศ ผืนดิน ทั่วโลก มีนายกพรรคประชาธิปัตย์ อดีตไปแล้วนั่นคืออภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ได้มีมติในที่ประชุมครม. เพื่อมีกองทุนธนาคารที่ดิน แล้วก็ผ่านกฤษฎีกาแล้วมีงบประมาณ แบบเหมือนเครื่องยนต์แปดสูบก็วิ่งได้เต็มทั้งแปดสูบ สี่สูบก็วิ่งเต็มทั้งสี่สูบ ขอเพิ่มภาพ ก็เลยเป็นปัญหาของหมู่เฮา จนถูกยึดอำนาจไป ก็มีความคืบหน้าแล้วไปพอเอาเงินไปตัวอย่างต่างหาก ที่ได้เดินก้าวแรก ในคำสั่งแผนแม่มด ก้าวแรกผมเดินที่วัดสนอง ก็ถูกโดนปนัดดาที่สมุทร อดีตรัฐมนตรีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ได้นัดเจรจา ที่ศูนย์ราชการต้องมาร่วมถามเมื่อปัญหาไม่สามารถเดินหน้าไปแก้ไขได้ แต่พี่น้อง พี่น้องที่เข้ามาอยู่ข้างใน นั่นคือหน่วยงานที่รับผิดชอบ แต่เราต้องเป็นประชาชน เพื่อจะให้สังคมได้รับรู้ว่าเรามีผลกระทบอะไรบังคับจิตใจ ไม่เป็นไรพี่น้อง ข้างนอก ถ้าหากว่าเขาขอร้องให้เข้ามาข้างใน
ออกมาดี
ครับ
นะครับต้องเข้าใจว่าผมทำหน้าที่
อ่าผม ผมเข้าใจต่างคนต่างทำหน้าที่ครับ
ครับ
คืออย่างนี้ท่านผมเรียนนิดหนึ่งเมื่อวันที่เจ็ดตุลาที่ผ่านมาเหมือนกันผมไม่มีเครื่องขยายเสียงแล้วมันควบคุมมวลชนไม่ได้จนต้องใช้ของเจ้าที่พี่จำได้ไหมต้องไปอยู่บนรถแล้วก็คุมครับ
ถ้า นี้ ขอเอางี้ดีกว่าผมว่านะเพราะว่าเรามีตัวนี้ไม่มีเครื่องปั่นตัวนี้แต่ไม่ดังเกินไป
แอมไม่แอมแอมไม่
ถ้าหากว่ามันยังเกินงั้นขอใช้ในของหน่วยราชการที่ตำรวจเขาใช้ได้ไหม
ก็ของตำรวจ
ใช้ใช้แต่ของ
มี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 
อ้าวก็ที่เขาใช้ให้พี่น้องมาน่ะได้ไหม
เมื่อเจ็ดตุลายัง
ถ้าอย่างนั้นมัน
ยัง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 ใช้
ข่าวมันมัน
ไม่ไม่ใช่ดิ
ใช้ประชาสัมพันธ์ประชาสัมพันธ์ได้แต่ไม่ใช่ใช้
ไปกันไม่ได้ ตำรวจใช้ได้ไหม
มันไม่ดังมากนะแอมไม
อันไหนนะอันไหน
ไม่
เนี่ยเนี่ย
ตัวนี้นี่นี่
แอมไม่ไม่ได้ใช้เครื่องปั่นนี้
ไม่มีเครื่องปั่นแล้วเป็นแอมเป็น
เป็นแอมไม่ใช้ในวงประชุมเฉยๆ
ใช้แบตเตอรี่นั่นแหละ
เดี๋ยวลองดูได้ลองดูได้ท่านไม่ได้
อ่าเดี๋ยวลองดู
ได้ลองลองครับ
นะแต่ถ้ามันดังเกินผมขอใช้ในของส่วนราชการที่ใช้บางครั้งที่จำเป็น
ตอนเจ็ด
ครับขอบขอบคุณมากครับ
ตอนเจ็ดตุลานะครับตอนทำตอนนั้นขอท่าน
อ๋อพี่น้อง
ไปอยู่ในคุกหรือ
ใช้ไม้ไหม
มันก็ไม่ใช่
ท่านรองใช้ไม้ไหม
สามารถตัดสินใจ
หรือว่า
ไม่ใช้
ท่านนายกเป็นคนบอกเลยว่า
ที่จะมาประสานหรือว่าเจรจา
จะคืนความสุขให้กับพี่น้องเรา
ขอให้ผู้ที่มีอำนาจสามารถตัดสินใจเด็ดขาดได้
และทำไมว่าพี่น้องเราจะไม่รับความสุข เพราะว่าจะไม่ได้รับ
ผมให้ทางพี่ชัยวัฒน์ แต่ดูคุยเขาเบื้องต้นก็คือประสานท่านผู้การ เพราะว่าสสชัยวัฒน์คุยเรียบร้อยแล้ว